บ่
เพิ่นว่ามันอยู่
ขี้ดื้ออยู่บ่
รออีหลายบ่
ตื่น มันจะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่เนาะครับเนาะ มื้อนี้พาพี่พาน้องไปหาเลาะจักหน่อยครับ หลังจากฟ้าตกฝนลงสีแลงๆ จักหน่อยก็สิไปหาเลาะเบิ่งหญ้า เป็นหญ้าแพงโกล่าครับ ได้ข่าวว่าอ้ายชายอยู่ทางบ้านคำเม็ก เพิ่นว่ามีพอได้ปันได้แบ่งอยู่ ก็เลยสิไปขอนำเพิ่นมาเฮ็ดพันธุ์จักหน่อย พาพี่พาน้องไปเบิ่งแปลงหญ้าของเพิ่นว่าสิงามส่ำใด แล้วก็ไปเบิ่งงัวงามเพิ่นพร้อมครับ เพราะว่าได้ข่าวว่าเพิ่นก็มีงัวงามๆ อยู่ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้นำแน่นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ไปเบิ่งนำกันเด้อครับ
ลงมาเบิ่งว่าแปลง
ลงไปเบิ่งอยู่
ไปย่างลงมาเบิ่ง ออกมันก็ปั๊มน้ำ
ปลูกกันได้โดนปานใดล่ะนี่ ฮะ แปลงนี่ปลูกได้โดนปานใด
เขาไปเอาโดนบ่คือจุ แต่พุ่นล่ะ
ปีแล้ว
เป็นปีล่ะ
ประมาณปีแล้วว่าติ
เออ มันตัด โอ้ย หลายเทื่อแล้ว
โอ้ เฮาอัน
วิตามิน ใส่ วิตามินมันสูง
ใส่ปุ๋ยหยังนี่มันคือเขียวดีแท้นี่
ปุ๋ยยูเรียหว่าน โอ้ยฝนตก
บ่
มันขาดน้ำตัวนี้ไอ้จุ อันแม่นมันพอน้ำมันสิยาวกว่านี้
ของเขาปลูกมันเป็นดินเป็นน้ำค่ำเนาะ
อันนี้อีพ่อไปซื้อมา บ่ทันได้เฮ็ด บ่ทันได้เตรียมที่เนาะ บัดนี้มันเตรียม มันละบ่เรียบบัดนี้
อันปุ๋ยยูเรียเฮาใส่หลายปานใด ยามหว่าน
ใส่ซ้ำเมื่อวานกา
บ่หลายเด้
หว่านบางๆ ไปแล้วว่าติ
หว่านบางๆ อ้อยมันก็ขึ้น
มีมาสามซั่นนี่ต้นอันนี้ มันสิบ่ขึ้นโคนคือพวกหญ้าหวานแหม
ติดสปริงเกอร์พร้อมตัวนี้
มันแรงเนาะ
โอ้ คักแต่ว่า
จักหน่อยก็ได้ถอดออก มันตัดยาก
มันอ่อนดีโจะตัดจับมันกินมันก็กินเบิดนี่
ยามเฮาตัด เฮาตัดอันจำบ่หรือส่ำใด
นี่นะ ตัดส่ำนี่ล่ะ
เหลือไว้จัก
จำก็นี่ก็ได้
นิ้ว
จะว่าจำแฮงเกิดดี
จำแฮงแตกดี
เหลือไว้จักนิ้วหนึ่งบ่
เออ ประมาณนั้นล่ะ คาดเพียงๆ โลด เจ้าสิ
อันนี้พื้นที่มันบ่เรียบซื่อๆ จะว่ามันตัดต่ำตัดสูงนี่
เจ้าคาดให้มันได้ดีๆ เจ้าอันเอาอันมีอัน
ตะวันม่วง เนี่ยตะวันม่วง
ปลูกตอนนี้จักไร่หญ้าแพงโกล่า
สิปลูกไฮ่นั่นอีกไฮ่
2-3 ไร่ ตอนนี้เฮามีงัวจักตัว
งัวแปดตัว
งัวแปดตัว ห้วย สิบ่ แต่งัวเจ้าของก็สิบ่จนเหลือกินพุ้นบ่
ห้วย คันหน้าฝนตัดบ่ทันอีหลี คันหน้าฝนนี่ เมื่อกี้นี่มันแล้ง หมู่ข่อยก็อึดหญ้าคือกัน ก็ตัด แต่ว่าก็ได้ตัดซุมื้อ มื้อละรถซาเล้งไปให้มัน ยามมื้อแลง
ขยายออก ขยายไป ขยายมาก็สิได้ขายพร้อมพุ้นเด้นี่
หญ้าเพิ่นไถ
อ้าว หลังจากเบิ่งอันหญ้าเพิ่นแล้วก็มาเบิ่งอัน มาเบิ่งควายงามเพิ่นพี่น้อง โอ้ย เขาคือคักแต่ว่าตัวนี้ แม่ม่านอยู่บ่นี่
ม่านอยู่
บ่
เพิ่นว่าม่านอยู่
ขี้ดื้ออยู่บ่
รออีหลาเด้อ
ตื่น เออ มันอยากมาเข้ากล้องบ่ ควายเฮามีอยู่สองตัวเนาะ โอ้ย หญ้าแพงโกล่าบ่อึด สนุกกินแหละ พี่หวานหมู เออ เอาให้กินปานใดก็บ่อังบ่เอีย เออ กินว่ามันคือหมูนี่แหละ
แต่ว่าตัวเทิงนี่เพิ่นเลี้ยงให้เพิ่นนี่ตัวเทิง
เออ
เพิ่นว่ามันใหญ่จักหน่อยเพิ่นสิขายอยู่
สิขายหลายปานใดล่ะคิดว่า
ซ้ำนี่บ่
เออ แล้วโตซ้ำนี่
35 บ่
35 งัวจักปีหึ
ควายมัน
เออ ควาย
3 ปีแล้ว
3 ปีเนาะ 35 เอา พี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อเพิ่นมาเด้อครับเด้อ เดี๋ยวจังสิขอเบอร์โทรนำเพิ่นไว้ ครับ หลังจากฝนซาฟ้าเปิดจักหน่อยก็ได้เวลาสิเอาหญ้าแพงโกล่าขึ้นใส่รถของผมแล้วครับ เพื่อที่สินำเอาไปปลูกไปขยายพันธุ์ต่อ ว่าสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งงัวงามเพิ่นอยู่กะติดฟ้าติดฝนครับ ตะเว็นกะค่ำค่อย ย้านปลูกหญ้าบ่แล้ว กะเอาไว้โอกาสหน้าเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมรับติดตามมันเบิ่งคลิปของผม สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ